สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ ลุยแหลกแหวกทุกสนามนะครับทุกคน วันนี้เราไปลุยแหลกกันที่ Fitty Fight Club สาขาดอนเมืองนะครับ ตรงวิภาวดี 35 กับสาขาลำลูกกาคลอง2นะครับ อยู่ตรง ดีดีมาเช่นะครับ ก็ วันนี้เป็นยังไงก็ไปรอรับชมกันได้เลย วันนี้เราไปลุยแหลกกันให้ยับ แหวกทุกสนาม ไป นี่นะครับหมู่บ้านธนินทร ก็ค่ายมวยของเราก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ ตรงมาข้างหน้าก็จะมีเซเว่นมีร้านอาหารเต็มไปหมด พอมาข้างในนะครับ แล้วก็เดินตรงเข้ามาเลย ข้างหน้าก็มียิมฟิตเนสอยู่นะครับ ยิมมวยของเราจะอยู่ด้านใน จีสวัสดีครับ ใช่พี่ นี่อะไรครับเนี่ย
นี่คือรายการ อะไรไม่รู้ ถ่ายกล้องหน่อย
สวัสดีครับน้องเดมี่
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นการฝึกเข้าเป้ามวยสากลนะครับ ก็จะมีเทรนเนอร์คอยคุมสอนให้ ในจุดประสงค์ของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็จะใช้ในการซ้อมเพื่อเป็นนักกีฬา หรือซ้อมออกกำลังกายที่จะลดน้ำหนักการมวยเนี่ยเป็นมากกว่าการต่อสู้ เพราะจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังจะช่วยเสริมสมาธิของเรานะครับ แล้วก็ลดความเครียดของเราด้วย อีกทั้งยังใช้ป้องกันตัวได้อีก และก็ฝึกวินัยให้เรามุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง ถ้าอยากได้ทั้งสุขภาพที่ดี และจิตใจที่แข็งแกร่ง มวยเป็นตัวเลือกที่ใช่สำหรับคุณ
ก็คือมีแค่3อันเนี้ยครับ เนี่ยสมมติปุ๊บอย่างนี้ฮะไอคนที่วิ่งมาเนี่ยก็สามารถเคลื่อนย้าย ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามึงไปวางเนี่ยมึงก็วินเลยเห็นป่ะเป็นแนว แต่ว่าถ้าอีกคนหนึ่งเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็วางกักอะไรกันอย่างเงี้ยนึกออกว่าทำชนะเราต้องกักด้วยต้องใช้สมองด้วยเพราะฉะนั้นแล้วสองคนเมื่อกี้มั่วใช่ไหม เบอร์พีหนึ่งทีก่อนเลยครับไป ไม่รู้เอาคนก่อนเลย
ให้พี่ช่วยสอนแบบเทคนิคการป้องกันตัวอย่างเงี้ยพี่แบบเวลามีใครมาหาเรื่องผมเนี้ย
ได้ดิไม่มีปัญหาสมมติอ่ะมันเดินเข้ามาหาเรื่องมากระชากคอเอง
ทำไงดี กระชากคอนะ
ดักกระชากคอเอง ดูนะอันดับแรก เองสอดแขนขึ้นแบบนี้เห็นปะสอดแขนปุ๊บปัดออกปุ๊บแล้วฟันปึ้ง อันนี้แบบแรกนะครับอันที่สอง จับคอเสื้อพี่อ่ะ มีคนมาหาเรื่องอันที่สองนะครับมือขวานะ ตบลงหรือเกี่ยวนะครับแขนซ้ายลงเกี่ยวปึ๊บเอาฟันปึ้ง
อ๋อ
นี่คือน้ำหนักที่ใช้ป้องกันตัวสำหรับผู้หญิงมีแบบผู้ชายด้วย
มีแบบผู้ชายด้วย
ผู้ชายก็มีไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูอ่ะ
เฮ้ย
ไปจับไว้จับคอไว้แบบแรกนะครับแขนซ้ายเกี่ยวไว้
ปึ๊บ
ออกไปข้าง แขนขวาตบลงนะครับประกบกันอย่างนี้ปึ้งเกี่ยวมาข้างหลังปึ๊บแล้วก็ เฮ้ยแบบผู้ชายไม่ชอบ
สุดยอดเลยพี่ชาย
ยอดน้อง
ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะครับเราก็ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ผมนี่ มอมละตอนนี้ไม่ไหวละ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับไม่ใช่มีแค่การต่อยมวยอย่างเดียว ก็จะมีทั้งการ circuit training หรือว่า bodyweight อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อร่างกายของเรานั้นแข็งแรงขึ้นมา เพื่อที่จะต่อยมวยได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ก็ขอบคุณทีมงาน Fifty Fight Club มากๆนะครับสำหรับวันนี้ที่นี่ที่เดียวจบจริงๆ ซึ่งในจีไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อยากมาเรียนมวยหรือว่าสนใจที่นี่นะครับ ก็ไปติดตามกันได้ สำหรับรายการลุยแหลกแหวกทุกสนามวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้ว EP หน้าเราจะไปลุยแหลกกีฬาอะไรกัน รอติดตามกันได้เลยครับบาย